วัดพุทธาวาสภูสิงห์นะครับ วัดพุทธาวาสนะครับ ภูสิงห์นะครับ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้บรรยากาศทีมงานนะครับ ของรถตู้หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ทีมงานคณะคุณครูนะครับ ทางบ้านขี้เหล็กนะครับ โรงเรียนขี้เหล็กพิทยาคม โอ้ยเนาะ ผู้ถ่ายนะครับ <laughs> บรรยากาศดีๆ นะพี่น้องนะครับ บรรยากาศงามๆ ความน่ารักน่ารักของคณะครูอาจารย์โรงเรียนขี้เหล็กนะครับ มาช้อปปิ้งนะครับ ภูสิงห์นะครับ อันนี้ก็บันไดสมเด็จพระมหาวีระาจารย์นะครับ ป.สฤษดิ์นะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศการถ่ายภาพของช่างภาพนะครับ ช่างภาพมือโปรนะ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ กิตติมศักดิ์อย่างดีนะพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> นะครับ เอานะครับ คันผู้ใดต้องการความสดความงามก็ขึ้นไปตามบันไดได้นะครับ ผู้ใดบ่ต้องการความสดความงามก็ <laughs> ขึ้นทางรถก็ได้นะครับ มีสองอย่างสองคันนะครับ หนุ่มเรศให้เบิ่งกันนะครับ บรรยากาศสวยๆ งามๆ นะครับ เอาเบิ่งท่าของช้างนะครับ ครับ ครับ อำเภอสหัสขันธ์ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศเบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศต่างๆ นะครับ มาเบิ่งทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทางขึ้นภูสิงห์นะครับ พุทธาวาสภูสิงห์ มันก็สิมีขายของที่ระลึกนะครับ เอามีรูปปั้นไดโนเสาร์ตัวน้อยๆ กับช้างนะครับ เอาช้างนะครับ รูปช้างนะครับ สถานที่ต่างๆ ที่ขายอาหารขายของที่ระลึกนะครับ และแผนผังนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ก็ประมาณ 7 โมงนะครับ ประมาณ 7 โมงนะครับ หนุ่มเรศให้เบิ่งกันนะครับ อันนี้พระ น่าจะเป็นพุทธเทโวมหาสมณะนะครับ บรรพตนะครับ นะครับ อันรูปแกะสลักหินอ่อนนะครับ เด้อนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ หนุ่มเรศก็ให้เบิ่งกันนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ความสดๆ งามๆ กันนะครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้องคณะคุณครูอาจารย์นะครับ เรียงรายกันอย่างน่ารักนะครับ น่าชมกันนะครับ บรรยากาศนะครับ เอาหนุ่มเรศซูมให้เบิ่งกันนะครับ ว่าความงามสิส่ำใดนะครับ นะครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ การสร้างถ่ายภาพสร้างภาพกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ร่วมขบวนการนะครับ นะครับ <laughs> นะครับ นะครับ พี่แอดนะครับ <laughs> ที่เคยทำงานร่วมกับหนุ่มร้อยเอ็ดอยู่โรงเรียน ลว. นะพี่น้องนะครับ โรงเรียน ลว. นะครับ จะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ สมาคมผู้ปกครองกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ขอเอาภาพจักนิดจักหน่อยกันบรรยากาศนะครับ ขออนุญาตนำนะครับ
สวยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง อีกรูปนึง อีกรูปนึง อ่ะ
นะครับ เอาบรรยากาศน่ารักนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ
สองค่ะ สวยค่ะ
ครับ ความสวยความงาม สวยบ่สวยก็หลายโมงแล้ว <laughs> นะครับ ขาดท่าหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งภาพนะ เอาหัวมันด้วย
<laughs> ครับ บรรยากาศน่ารักน่ารักของคณะคุณครูนะครับ นะครับ
นั่น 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 นั่น
ครับ
อยากนั่งใช่ไหมคะ นั่งเลยค่ะ เอาให้
ครับ
คือว่าผิดกับลาวเลยครับ จากเหี่ยวๆ เป็นผู้ใดไปอยากเนาะ
ครับ เอาเดี๋ยวบรรยากาศไปเบิ่งกันนะครับ
ไปค่ะแม่
มีแต่ผู้อยากให้เราหนีจากเรา เราเป็นใจดีนะ
อันนี้มันจุ๊บ
ครับ
อันนี้ก็อยากอยู่นำกันอีก ที่แม่เจ้าน่ะออกจากเพิ่น
เดี๋ยวนี้ว่าเป็นครูปุ้ยได้เกษียณ
เอาบรรยากาศน่ารักนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งกันทางยูทูบกันนะครับ คุณครูนะครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศความน่ารักของยูทูบนะครับ ของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศความน่ารักของครูคณะอาจารย์โรงเรียนขี้เหล็กวิทยาคาร วิทยาคม วิทยาคาร <laughs> นะครับ เอานะครับ ใส่ศึกษาศิลปะนะครับ การถ่ายรูปนะครับ อย่างสนุกสนานนะครับ บรรยากาศตากล้องนะครับ วันนี้บรรยากาศตากล้องนะครับ นะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ เอาภาพน่ารักน่ารักนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งบรรยากาศโดยนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ ความม่วนซื่นกันนะครับ
หนึ่ง สอง สาม ฟรีสไตล์
<laughs> นะครับ บรรยากาศนะครับ ออกครับ <laughs> นะครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะครับ ทีมงานโรงเรียนขี้เหล็กวิทยาคารนะครับ ที่มาเลี้ยงนะครับ รับรองนะครับ ของการเกษียณของท่านคุณครูเพิ่นนะครับ เอา 60 ปี 60 ปีแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อนะครับ ขอบคุณกันนะครับ คุณครูสุคนกันนะครับ นะครับ